ทีนี้ ทานอะไรที่เลิศที่สุด พระองค์บอกว่า บุคคลให้อาหารชื่อว่าให้กำลัง ให้ผ้าชื่อว่าให้วรรณะถ้าเราให้ผ้าเนี่ยวรรณะเราผิวพรรณผ่องใสวรรณะดีวรรณะงามนะ ถ้าเราให้อาหารเนี่ยชื่อว่าให้กำลังเราเป็นผู้มีกำลัง ให้ยานพาหนะชื่อว่าให้ความสุข นะ ให้ประทีปโคมไฟชื่อว่าให้จักษุ และผู้ที่ให้ที่พักพาอาศัยชื่อว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ใครให้ที่พักนี่ชื่อว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่างเลย ส่วนผู้ที่พร่ำสอนธรรมะชื่อว่าให้อมตะความไม่ตาย นะ แล้วทานที่เลิศคืออะไรที่สุดแล้วคือธรรมทาน นะ พระผู้มีพระภาคบอกว่าภิกขุทั้งหลาย ทานสองอย่างเหล่านี้มีอยู่คืออามิสทานและธรรมทาน ภิกขุทั้งหลาย บรรดาทานสองอย่างเหล่านี้ธรรมทานเป็นเลิศ ภิกขุทั้งหลายธรรมทานเลิศกว่าทานทั้งหลาย นะ คำที่ว่าการให้ทานชนะการให้ทั้งปวงในนี้ รู้สึกว่าที่เช็คดูจะเป็นคำแต่งใหม่ ที่เป็นพุทธวจนะก็คือ ธรรมทานเลิศกว่าทานทั้งหลาย